ค่าเสี่ยงภัยโควิด-19 เดือนเมษายน 2564 เข้าบัญชีวันไหน สวัสดีครับพี่น้องอสส อสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับช่วงนี้นะครับพี่น้องก็คงจะเหนื่อยมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ มีผู้คนเดินทางมาจากต่างจังหวัดมากเลยทีเดียวและก็เราก็ต้องสู้รบกับโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ ทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ DMHTT เข้มข้นเลยนะครับ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวแล้วก็ใช้แอปไทยชนะหรือว่าแอปหมอพร้อมหมอชนะนะครับ พี่น้องอสสอสมครับมีบางท่านสอบถามว่าเดือนนี้ยังจะได้ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 อยู่หรือเปล่า นะครับหมอชาติก็จะมาตอบคำถามนะครับครม.ได้อนุมัติให้ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ต่ออีก3เดือนนะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับ เราจะได้รับเงินโอนค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 500 บาท ซึ่งเป็นของเดือนมีนาคม 2564 ครับในวันที่ 21 เมษายน 2564 ครับ ปกติเราก็จะได้ช่วงกลางเดือนใช่ไหมครับ ช่วงกลางเดือนนี้ติด วันหยุดราชการนานนะครับเนื่องในวันสงกรานต์เราก็จะเลื่อนออกไปนะครับเป็นวันที่ 21 เมษายน 2564 ครับ พี่น้องอสสอสมครับ ก็ขอให้พี่น้องมีกำลังใจสู้ภัยโควิด -19 เพื่อพี่น้องประชาชนและคนในละแวกที่เรารับผิดชอบนะครับ พี่น้องอสสอสมครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ